เอาค่ะสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับเนาะเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮากับสิไปต่อที่ลาวพัฒนานะครับเนาะเอาลาวพัฒนาของเรานะครับผมเสียดไปเสียดมานะครับเนาะเอาแต้มไปคนละทางนะครับเลขเด่นเลขหลักสิบหลักหน่วยมาทั้งหมดเลยนะครับเนาะหลักเลขเด่นมาทั้งสองตัวเลยนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเราจะจับระบบใหม่นะครับเนาะเอาเฮาสีใส่ระบบสูตรชนแล้วมานะครับชนแล้วมาแล้วก็ จับรูดเลยนะครับเนาะนะครับผมสำหรับในงวดนี้นะครับเพราะว่าเลขเด่นของเฮานั้นมาดีซะเหลือเกินนะครับเนาะแต่ละเอาไม่อยู่นะครับเนาะเอาไม่อยู่นะครับเฮาสิไปที่ใส่สูตรระบบนี้นะครับเนาะใส่ระบบนี้ก็คือนะครับเฮาสิใส่ระบบชนแล้วมานะครับชนแล้วมานะครับก็คือในสูตรนี้นะครับใส่สูตรนี้เลยนะครับระบบชนแล้วมานะครับเนาะ ชนแล้วมานะครับ ในเลขสองสูตรนี่อันนี้ก็คือสูตรที่หกนะครับเนาะเป็นสูตรเด่นอันนี้นะครับเนาะเป็นสูตรแปดตัวนี่นะครับมันจะมาทุกงวดนะครับเอามาเทียบชนแล้วมันจะชนกันอยู่เพียงสามตัวนะครับสามตัวนะครับนะมันจะชนสามตัวส่วนมากนะครับสามตัวทั้งหมดเลยนะครับแล้วสองตัวแล้วก็สี่ตัวกันหน่อยแต่ว่าส่วนมากจะชนสามตัวสามตัวสามตัวนะครับมันจะมาหนึ่งถึงสองตัวนะครับถ้าชนแล้วจะมาตัวที่ชนแล้วมาเขาสิแต้มสีนะครับ ตัวที่ชนแล้วมานะครับอันนี้ตัวที่ชนนะครับตัวที่เขาวงสีแดงคือตัวที่ชนนะครับแต่ว่าตัวที่มันมานะครับคือตัวที่ชนแล้วมาเข้าสีแต้มสีฝั่งนี้นะครับเนาะนะครับในการเดินของตัวเลขนะครับเดินแบบนี้นะครับเนาะนี่คือผลการออกสลากนะครับเนาะผลการออกสลาก นะครับจะชนแล้วมาแบบนี้นะครับเนาะตัวนี้ชนชนตัวนี้แล้วก็จะมาตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับในสูตรนี้เดินดีมากนะครับชนแล้วมานะครับเนาะ ในงวดล่าสุดนี่นะครับชนสองตัวนะครับนี่คือเลขเด่นสูตรที่หกนะครับเจ็ดแปดศูนย์สองนะครับก็มาชนสูตรนี้เจ็ดแปดศูนย์นะครับเจ็ด แปดแล้วก็ศูนย์นะครับตัวที่ชนมาก็คือเจ็ดและแปดมาสองตัวเลยนะครับเนาะบนล่างเลยนะครับในงวดล่าสุดนี้สำหรับงวดนี้นะครับชนกันไปที่สามตัวนะครับเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสามไม่มีแปดนะครับเก้าหนึ่งสาม นะครับพอเขาได้ตัวชนแบบนี้แล้วนะครับเราจะเอาเลขตัวนี้นะครับสามตัวนี้ไปรูดนะครับไปรูดนะครับ นะครับนี่ก็คือเลขเด่นของเขานะครับได้สามตัวนะครับเก้าหนึ่งสามนะครับในวันนี้เก้าหนึ่งสามเข้าเสียวเลขสามตัวนี้มารูดนะครับรูดเลยนะครับ นะครับเนาะพอเขาจับคู่แล้วนะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะนะครับ จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเนาะ นะครับทั้งหมดนะครับเนาะทั้งหมดเลยนะครับอยู่ในนี้นะครับเนาะทั้งหมด นะครับอันนี้สิบเก้าอันนี้ก็สิบเก้าอันนี้ก็สิบเก้านะครับเนาะนะครับผมได้ไปที่สิบเก้า สิบเก้า สิบเก้านะครับเนาะนะครับเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดคู่นะครับสี่สิบเจ็ดคู่นะครับอยู่นี่เนาะนะครับนี่นะครับเนาะแล้ววานที่นี่นะครับผมเฮาสิจับโดย นะครับเฮาสิไปที่แรกนะครับเราจะไปที่ หลักสิบนะครับเนาะเฮาสิไปที่หลักสิบนะครับ ไปจับที่หลักสิบก่อนเลยนะครับเนาะในหลักสิบนะครับนี่ก็คือหลักสิบนะครับตัวที่เดินมาทุกงวดนะครับเข้าหลักสิบบนล่างนะครับ นะครับตัวแต้มสีชมพูนี่ก็คือเข้าหลักสิบบนล่างนะครับ นะครับเข้าหลักสิบบนล่างนะครับ นี่นะครับมันจะเข้าหลักสิบบนล่างนะครับ ตัวที่เขาแต้มสีชมพูนี่ก็คือเข้าหลักสิบบนล่าง นี่นะครับมันจะเข้าหลักสิบนะครับเข้าหลักสิบ นะครับ ตัวนี้ก็เข้าหลักสิบนะครับเนาะหนึ่งเข้าหลักสิบนะครับสี่เข้าหลักสิบแต่เข้าบริแต้มสีเนาะ นะครับหนึ่งเข้าหลักสิบสี่เข้าหลักสิบเข้าหลักสิบดีมากนะครับในตัวนี้เนาะหนึ่งนะครับ หนึ่งก็เข้าหลักสิบนะครับเนาะ สี่เข้าหลักสิบนะครับก็คือหนึ่งและสี่นะครับ ในงวดนี้เนาะแล้วก็ห้ากับสามนะครับเนาะสามก็เข้าไปที่หลักสิบนะครับในงวดล่าสุดนี้ก็เจ็ดและแปดเข้าไปที่หลักสิบ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะประมวลผลออกมาได้ตัวนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับในหลักสิบนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับ นะครับในสูตรนี้เนาะก็คือตัวนี้ละตัวที่เขาจับเพื่อนในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ นะครับก็คือตัวนี้เลยนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับก็คือตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้นะครับที่เอามาเทียบนะครับ นะครับอันนี้หลักสิบอันนี้หลักหน่วยนะครับเนาะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับคือตัวนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดในหลักสิบเฮาสีจับไปที่หลักสิบก่อนนะครับอันดับแรกนะครับเนาะในหลักสิบนะครับเฮาสีวงสีแดงนะครับเนาะ นะครับเราจะวงสีแดงในตัวที่มีหลักสิบก็คือเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกเจ็ดนะครับ จะมีเก้านะครับเนาะเก้านะครับจะมีเก้านะครับเก้าก็จะมีทั้งหมดเลยเก้าในหลักสิบเนาะเก้า นะครับเก้า เก้า เก้าในหลักสิบนะครับ นะครับเก้าในหลักสิบ นะครับ แล้วต่อไปนะครับเนาะนะครับ ในหลักสิบนะครับมีศูนย์ไหมมีศูนย์นะครับมีศูนย์ตัวนี้เนาะมีศูนย์นะครับมีศูนย์นะครับ มีหนึ่งนะครับ มีสองนะครับ มีสามนะครับ มีสี่นะครับ มีห้าไม่มีมีหกนะครับ มีหก มีเจ็ดนะครับ แปดไม่มีนะครับ นี่นะครับเนาะในสเต็ปนี้ต่อไปนะครับหลักสิบหนึ่งนะครับก็จะมีหนึ่ง นะครับหลักสิบก็จะมีหนึ่งเนาะ มีหนึ่งนะครับเนาะ นะครับเราจับออกมาแล้วนะครับจะได้เพียงห้าคู่เท่านั้นนะ <laughs> ได้หาคู่เท่านั้นนะครับนี่คือหลักสิบในเลขหนึ่ง ศูนย์ในหลักสิบมีเลขศูนย์ นะครับสองมีเลขสอง สาม สี่มีเลขสี่ ห้าไม่มี หกมีในหลักสิบ เจ็ดมีในหลักสิบ แปดไม่มีมีเก้าในหลักสิบนะครับต่อไปนะครับ สามในหลักสิบก็จะมีสามนะครับก็จะวงทั้งหมดเลยนะครับมีสามในหลักสิบเนาะ มีสามในหลักสิบ มีสามในหลักสิบนะครับ แล้วก็ศูนย์ในหลักสิบมีศูนย์ หนึ่งมีหลักสิบ สองก็มี มีสี่ในหลักสิบ ห้าไม่มี มีหกในหลักสิบเจ็ดในหลักสิบ แปดในหลักสิบไม่มีมีเก้าในหลักสิบนะครับ นี่นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับเราจะไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะเราจะไปที่หลักหน่วย นะครับไปที่หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับในของเข้าในงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปที่ นะครับในหลักหน่วยนะครับ นะครับในหลักหน่วยนะครับตัวนี้นะครับเนาะ นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับไปที่เลขห้าหลักหน่วยนะครับมาหนึ่งตัวนะครับเนาะมาหนึ่งตัวนะครับสำหรับในวันนี้ประมวลผลมาแล้วได้ไปที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าในหลักหน่วยนะครับเนาะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับในหลักหน่วย นะครับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่คือหลักหน่วยนะครับเนาะตัวไหนมีหลักหน่วยนะครับเฮาสีแต้มสีนะครับเนาะเราจะแต้มสีในหลักหน่วยนะครับ ตัวที่เป็นหลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยนะครับสามนะครับเนาะ หลักหน่วยมีสามไหมนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับไปที่เก้า สามนะครับศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีหลักหน่วยสองไม่มีมีสามนะครับเก้า สามเนาะไปที่เก้า สามนะครับ สี่ นะครับสี่มีในหลักหน่วยห้ามีหลักหน่วย หกมีในหลักหน่วย เจ็ดมีในหลักหน่วย แปดมีในหลักหน่วย เก้าก็มีในหลักหน่วยนะครับต่อไปนะครับเก้าก็จะมีหลักหน่วยทั้งหมดเลยนะครับมีเก้าในหลักหน่วยนะครับเก้าเนาะเก้าตัวนี้นะครับมีในหลักหน่วย นะครับมีในหลักหน่วยนะครับเก้า ก็จะเป็นเก้าทั้งหมดนะครับ ตัวที่วงสีแดงก็จะเป็นเก้านะครับต่อไปนะครับหนึ่งมีในหลักหน่วยไหมหนึ่งไม่มีนะครับ อ่าหนึ่งไม่มีในหลักหน่วยนะครับเนาะมีหนึ่งในหลักสิบหลักหน่วยนะครับศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีมีสาม มีสามมีสี่นะครับมีห้า มีหก มีเจ็ดนะครับมีเจ็ดเนาะมีแปดแล้วก็มีเก้าด้วยนะครับเนาะ นะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเลขหนึ่งจะไม่มีในหลักหน่วยนะครับ ไม่มีในหลักหน่วยนะครับก็ตัดไปเลยนะครับเนาะต่อไปนะครับหลักหน่วยศูนย์ไม่มีหนึ่งไม่มีสองไม่มีนะครับมีสาม สามนะครับ สามสามนะครับอ่าสามก็จะมีอยู่ในสามสามนะครับ มีสามในหลักหน่วยเนาะ มีสามในหลักหน่วย นะครับแล้วก็มีสี่ในหลักหน่วยนะครับแล้วก็มีห้า ในหลักหน่วยมีหกในหลักหน่วยมีเจ็ดในหลักหน่วย มีแปดในหลักหน่วย มีเก้าในหลักหน่วยนะครับแล้วก็สามนะครับมีในหลักหน่วยทั้งหมดเลยสามนะครับสาม สามก็จะมีในหลักหน่วยอ้าวไม่ใช่นะครับตัวนี้เนาะ นะครับก็จะเอาแต่วงสีแดงนะครับเนาะนะครับในสเต็ปนี้นะครับเนาะนะครับเราก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับในสเต็ปนี้ก็จะได้ไปที่สิบสี่คู่นะครับ ไปที่สิบสี่คู่นะครับ ตัวนี้เนาะสิบสี่คู่ ใน ในหลักเก่านะครับไปที่สิบสี่คู่เอานะครับ สิบสี่คู่เนาะ นะครับต่อไปนะครับเนาะในตัวนี้ก็จะได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตัวนี้ได้เจ็ดนะได้เจ็ดคู่นะครับตัวนี้ นะครับได้เจ็ดคู่เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับตัวนี้ก็จะได้ไปที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ สิบสี่คู่นะครับ นะครับสิบสี่นะครับยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะครับสิบสี่นะตัวนี้เนาะนะครับตัวนี้ก็จะได้สิบสี่ เจ็ด สิบสี่ สิบสี่ก็จะเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกเจ็ดก็จะเป็นสามสิบห้านะครับได้ไปที่สามสิบห้าคู่นะครับ นะครับสามสิบห้าคู่ทั้งหมดเลยนะครับเนาะ ในตัวนี้เนาะนะครับทั้งหมดนี้ที่เขาแต้มสีนี่สามสิบห้าคู่นะครับสามสิบห้าคู่ นะครับเดี๋ยวเขาจะแยกสามสิบห้าคู่นี้ออกมานะครับเพื่อจะมาจับนะครับในตัวเด่นนะครับ นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะ จะได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับสามสิบห้าคู่นะครับเนาะสามสิบห้าคู่นี้นะครับต่อไปนะครับเนาะต่อไปเราจะจับโดยแต้มรวมนะครับแต้มรวมเฮาสิใส่สูตรเดียวนะครับเราจะใช้สูตรเดียวก็คือจะใช้เป็นสูตรที่สามนะครับเนาะ นะครับเราจะใช้แต้มรวมสูตรที่สามสูตรเดียวไอ้สูตรที่สองนะครับเราจะใช้สูตรที่สองสูตรเดียวนะครับก็คือใช้สูตรนี้ นะครับในแต้มรวมนะครับใช้สูตรเดียวนะครับเนาะสูตรเดียวตัวนี้นะครับเป็นเลขแปดตัวนะครับเนาะเป็นเลขแปดตัวก็คือมันเข้าบนล่างดีนะครับเนาะเข้าบนล่าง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 นะครับมันเข้าบนล่างเยอะมากนะครับในสูตรนี้นะครับเข้าบนล่างนะครับ นะครับในงวดล่าสุดนี่มันก็ยังเข้ามาบนล่างอยู่นะครับงวดล่าสุดนี้ไปแต้มเจ็ดกับแต้มสองเข้าบนล่างนะครับ นะครับเอาตัวที่เข้าบนล่างเอาตัวที่คุมเยอะๆนะครับเนาะ ตัวไหนมันคุมหลายนะครับในงวดที่ผ่านมาเข้าแต้มเจ็ดแล้วก็แต้มสองนะครับบนล่างงวดนี้นะครับประมวลผลมาได้แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้าเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้าเจ็ดนะครับนะครับได้ไปที่ แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สาม ห้าเจ็ดนะครับ แปดเก้าศูนย์หนึ่ง สองสามห้าเจ็ดนะครับเอาสิจับแต้มนะครับเนาะจับแต้มเลยนะครับเนาะ นะครับตัวไหนที่เข้าแต้มนะครับเนาะ นะครับตัวไหนที่เข้าแต้มนะครับ เก้าสาม สองแต้มนะครับมีสองแต้มเนาะสองแต้ม เก้าสี่ สามแต้ม เก้าห้า สี่แต้มไม่มีเก้าหก ห้าแต้ม เก้าเจ็ดหกแต้มไม่มีเก้าแปดเจ็ดแต้ม เก้าเก้าแปดแต้ม นะครับศูนย์เก้ามีเก้าแต้ม หนึ่งเก้ามีศูนย์แต้ม สองเก้ามีหนึ่งแต้ม สามเก้าสองแต้ม สี่เก้าสามแต้ม หกเก้าห้าแต้ม เจ็ดเก้า หกแต้มไม่มีนะครับเนาะเจ็ดเก้าหกแต้มไม่มีหนึ่งสามสี่แต้มไม่มีหนึ่งสามสี่แต้มไม่มีเนาะ นะครับ หนึ่งสี่ห้าแต้มหนึ่งสี่ห้าแต้มหนึ่งห้าหกหกแต้มไม่มีหนึ่งหกเจ็ดแต้ม หนึ่งเจ็ดแปดแต้ม หนึ่งแปดเก้าแต้ม หนึ่งเก้าศูนย์แต้ม สามสี่เจ็ดแต้ม สามสามห้าแปดแต้ม สามหกเก้าแต้ม สามเจ็ดศูนย์แต้ม สามแปด หนึ่งแต้ม สามเก้าสองแต้ม สามสามหกแต้มไม่มีศูนย์สาม สามแต้ม หนึ่งสามสี่แต้มไม่มีสองสามห้าแต้ม สี่สามเจ็ดแต้ม หกสามเก้าแต้ม เจ็ดสามศูนย์แต้ม เก้าสามสองแต้ม นะครับเฮาสีแดงออกมาเป็นตัวนี้เนาะนะครับ นะครับในคู่เด่นชุดนี้นะครับเฮาสีได้มาทั้งหมดยี่สิบแปดคู่นะครับ นะครับเนาะเฮาก็สีได้ออกมาเป็นที่ยี่สิบแปดคู่นี่นะครับเนาะเราก็จะนะครับ ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเนาะยี่สิบแปดคู่นะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะกาสีจับเป็นคู่เด่นเป็นชุดเด่นนะครับในชุดนี้นะครับให้เพื่อนๆเนาะนะครับเลี้ยวบานที่นี่นะครับผมในคลิปต่อไปนะครับเฮาจังคอยสีมาจับคู่เด่นเพื่อนโดยนะครับเฮาสีใส่สูตรสามและก็สี่นะครับสูตรสามและสี่นะครับเนาะตัวกลางนะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานะครับนะครับในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะนี่นะครับก็คือสูตรสามและสี่ นี่นะครับสอง สาม แปด เจ็ดมาสองตัวเลยนะครับเนาะตรงกลางนี่สอง สาม แปด เจ็ดมาแปดกับเจ็ดเลยนะครับ แปดกับเจ็ดมาบนล่างเลยนะครับเนาะเลขออกไปที่ตัวนี้นะครับเจ็ด ห้า แปด เก้า นะครับเจ็ด ห้า แปด เก้ามาสองตัวเลยนะครับเดี๋ยวนะครับในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวเฮาสิอ่านะครับมาจับคู่ตัวนี้นะครับเอาตัวนี้มาจับเป็นคู่เด่นนะครับเนาะนะครับตัวไหนเป็นคู่เด่นในนี้นะครับเนาะตัวไหนเป็นตัวเด่นติดในนี้เฮากับสีวงสีแดงเลยในคลิปต่อไปนะครับสำหรับในงวดที่ผ่านมานะครับวิ่งแปดก็มาที่แปด เก้านะครับมาแปด เก้า นะครับวิ่งแปดนะครับมาแปด เก้าเฮาฟันแปด สามบ่มามาแปด เก้านะครับผมเอาในงวดนี้นะครับเราต้องเอาให้อยู่นะครับต้องเอาให้อยู่เนาะนะครับสูตรของเรามีสูตรเด็ดๆหลายสูตรอยู่แต่แต้มนะครับเฮาใส่หลายสูตรมันสีพังนะครับเนาะเฮาสิใส่เพียงสูตรเดียวคือสูตรที่เดินเข้าบนล่างเลยก็คือสูตรที่สองในแต้มนะครับเนาะนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเฮาจังคอยสีมาจับให้เพื่อนๆนะครับ ก็คือเอา สูตรสามกับสูตรสี่ตัวกลางนะครับเอามาจับ นะครับในชุดนี้จะได้ไปคู่เด่นไปที่คู่ใดนะครับในทั้งหมดในยี่สิบแปดคู่นะครับเนาะนาที่มาที่คู่เด่นเลย นะครับเนาะสำหรับในงวดวันที่หกพฤศจิกายนนะครับในวันพุธที่หกเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับผมในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาว่ากันต่อนะครับสำหรับในชุดนี้เดินดีมากนะครับเอาแต่ชุดที่เดินดีทั้งหมดเลยนะครับเอามาประกบกันอย่างละสูตรเท่านั้นนะครับเอาอย่างละสูตรนะครับเนาะนะครับผมเอาสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยนะครับเนาะเอานะครับในคลิปต่อไปจังมาจับกันนะครับว่าสิได้คู่เด่นเป็นที่คู่ใดนะครับเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ